ชาวเน็ตเดาพระนางคู่นี้คือคู่รักสุดฮอตเตรียมมีเซอร์ไพรส์จัดเต็ม มีเรื่องราวให้แฟนคลับกรี๊ดกันอีกแล้วสำหรับคู่พระนางที่หวานชื่นในตอนนี้โดยเพจดัง เจ๊มอยร้อยแปดโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่ากรี๊ดเมิง คู่รักสุดฮอตกัดปากจิ้นจนเป็นคู่จริงนอกจอไปแล้ว ถึงเวลาที่เขามาเพิ่มต่อมริษยาฉันไปอีกมาให้เห็นตามตาในจอเลยค่ะอีแม่ ล่าสุดบอกจะมีเซอร์ไพรส์แบบจัดเต็มอีกมันจะมีอะไรดีๆกันนะ เกียมจิ้นเกียมอิจฉาเกียมฟินจิกหมอนรอแล้วนะ และกูน่าจะเกียมมโนไปเป็นนางเอก เพราะงานคู่หลังเปิดตัวครั้งแรกมันก็ต้องเป็นฉันแล้วหรือเปล่า ฉันหวงฉันมาทวงของฉันคืน พวกแกเดาออกไหมว่าเป็นคู่ไหน อีพิมพ์ไม่บอกค่ะ ปล่อยให้ลุ้นกันเอง ส่วนกูเกียม ยุ้มหัวนางเอกก่อน เพราะเขาคนนั้นคู่ควรจะเป็นของอีพิมพ์คนเดียวกากกาก งานนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นเดาจากเงาว่าเป็นคู่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์และนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ ซึ่งทุกคนจะเดาถูกหรือเปล่าเซอร์ไพรส์ที่ว่านั้นคืออะไร รอลุ้นกันต่อไปจ้า